สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปความรักของคุณนะคะ ในครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวกันย์เกิดตั้งแต่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม อ่า ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย หมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ <laughs> เผื่อท่านใหม่ๆมาดูท่านเก่าก็อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่าหมอก็เผื่อท่านใหม่ๆที่มาดูนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมไม่ได้เจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะตรงกับคุณบางส่วนหรือไม่ตรงเลยก็ผ่านข้ามไป แต่ถ้าจะดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ดูได้นะคะ และไพ่นี้เป็น vice versa คือการอ่านสลับกันถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้แปลว่าคนคบ คนที่คุณดีลอยู่ด้วยที่เขามีพฤติกรรมอย่างนี้นะคะ หมอจะดูเป็นความรักเต็มๆเลยค่ะ ครึ่งปีหลังส่วนเงินงานหมอก็จะดูให้บ้างนะคะ ตามที่ขึ้นมานะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณแล้วนะคะ สิบเหรียญนะคะ โอ้ นะคะ บ่งบอกถึงความมั่นคงสถานะการเงินการงานนะที่มั่นคง โดยเฉพาะเรื่องเงิน หมอบอกธาตุก่อนนะคะ The Death คุณอาจจะคุยกับชาวพิจิกลัคนาพิจิก หรือพ่อม่ายนะคะ หรือคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ อ่า นะคะ เด็กถือดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ แล้วก็ไนท์ถือถ้วย ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก The Lover ชาวเมถุน ลัคนาเมถุน ควีนถือถ้วยก็ธาตุน้ำนะคะ แล้วกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็มานะคะ คิงถือไม้เท้า อันที่จริงหมอว่าคุณคุยกับใครก็ได้แล้วค่ะ ไม่ต้อง fix มันเป็นพลังงานหน้าไพ่เฉยๆนะคะ และไพ่ใบนี้ก็คือ Reconciliation นะคะ ความหมายของไพ่คือคนเก่าๆในอดีต จะย้อนกลับมานะคะ หรือนะคะ ไพ่คนนี้คือการให้อภัย การขอโอกาส การขอโทษก็ได้นะคะ หรือถ้าชาวกันอยากจะขอโทษผู้ใดนะคะ หมอว่าเรา เราไม่ต้องมี มี ไม่ เราไม่ต้องมีมาด ไม่ต้องมีทรงมากนะคะ เราอยากขอโทษผู้ใด เราที่ทำผิดทำพลาดอะไร หมอว่าขอโทษได้นะคะ เออ แม้ว่าเขาจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยก็ตาม เราจะได้ไม่ติดค้างอะไรในใจใช่ไหมคะ อืม นะคะ โอเคนะคะ หมอเห็นไพ่สิบเหรียญขึ้นตำแหน่งไพ่ Main Energy หน้าหลักของ ของคุณเลยนะคะ การรวมตัวกันกับครอบครัว การมั่งคั่งกัน มีเงินมีทองนะคะ ด้วย ด้วยอาจจะอสังหาที่ดินทรัพย์สินได้หมดค่ะบ้านพวกนี้นะคะ หมอเห็นไพ่ The Death นะคะ คุณไม่รู้ล่ะ คุณห่างอะไรกับใครมา คุณจบอะไรกับใครมาก็ไม่รู้ค่ะชาวกันนะคะ ที่ผ่านมาสองไม้เท้านะคะ ตกตำแหน่งปัญหา คุณอาจจะรอคอยคนเก่า รอคอยคนไกล รอคอยคนที่จากไป หรือคนที่ต่างชาติก็ได้ หรือคุณมีสองช้อยให้เลือก หรือคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจก็ได้นะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคบคนที่อายุอายุน้อยกว่า แตกต่างกันทางด้านสถานะ ทางด้านการเงิน หรือทางด้านอายุ ศาสนา หรือต่างประเทศได้หมดค่ะ หมอเห็นไม่รู้ใครส่องใครแล้วไม่รู้ว่าคุณบล็อกใครไปด้วย ความมีทิฐิ ความมีอีโก้ ความดื้อรั้น ความเอาแต่ใจ ระวังนะคะ ความรักจะทำให้มันจบ ระวังทำให้มันห่างกัน ห้าดาบแน่นอนละค่ะ ความมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือมีส่วนที่คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้อง คุณเพื่อนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ที่มีส่วนทำให้คุณมีปัญหากัน หรือพวกคุณนั่นแหละค่ะ ที่ขัดแย้งกัน ทัศนคติไม่ตรงกัน อดีตที่ผ่านมาทะเลาะกัน ระวังความใจร้อน ระวังความมีอีโก้นะคะ ง้องแง้ง นะคะ ที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ อ่านะคะ ไพ่พวกนี้เดี๋ยวหมอจะอ่านอนาคตให้นะคะ หมอขอดูไพ่พลังงานของคุณเมื่ออดีตที่ผ่านมาให้ให้อีกนิดนึงนะคะ ชาวกันลัคนาการอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นยังไงบ้างในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ก่อนนะคะ อ่า อดีตที่ผ่านมาชาวกันลัคนากันของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรม เป็นไพ่ของผลการกระทำ เป็นไพ่ของดาวบาปนพเคราะห์นะคะ ที่มันโคจร เมื่อความรักที่เมื่อก่อนอาจจะดีๆอยู่ แต่ถ้าดาวบาปนพเคราะห์ มาจรเมื่อไหร่นะคะ ความยุ่งขัดแย้งวุ่นวาย ทะเลาะกัน ความไม่เข้าใจจะเกิดขึ้น คู่เวรคู่กรรมหมอบอกหลายคลิปแล้วนะก็คู่เหมือนกันนะ ถ้าคุณอยากอยู่ด้วยกันหนึ่งลดลาวาศอกกันให้ได้ ใจเย็นให้ได้นะคะ ปณีประนอมใช้ปิยวาจาหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันจะทำให้เปลี่ยนเป็นคู่เวรคู่กรรมขยับมาเป็นคู่บุญคู่กรรม และเป็นคู่กัลยาณมิตรได้ต่อกัน คู่บุญนะคะ คู่กัลยาณมิตรคู่บุญก็เลิกกันได้เหมือนกันคุณเคยเห็นไหมคะ บางคน เจ็ดแปด ปีไม่เคยทะเลาะกันเลย พอทะเลาะกันครั้งหนึ่งเลิกกัน พอมาตรวจดวงชะตาตามแนวโหราศาสตร์นะคะ ไม่มีดาวบาปนพเคราะห์ยา ท้าเลิกท้าหย่าในช่วงนั้นนะคะ มีหวังได้จบได้เลิกเด็ดขาด คือหมั่นสร้างบุญด้วยกันนะคะ ชาติปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดนะคะ คือความซื่อสัตย์ความอยากอยู่ด้วยกัน เราต้องหมั่นเติมบุญกุศลให้กันและกันต้องใจเย็นให้ได้ค่ะ ที่ผ่านมา The Moon ความรักของคุณสับสนซับซ้อนนะคะ เป็นรักที่ซ่อนเงื่อน <laughs> เป็นรักที่แอบซ่อนนะคะ ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ที่ผ่านมา แปดเหรียญนะคะ ความรักที่ผ่านมามีคนที่พยายามนะคะ มันมันไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานซะส่วนใหญ่นะคะ ความรักมันเลยจืดชืดเย็นชานะคะ ถ้าเป็นความรักหมายถึงว่ามันไปเรื่อยๆ แต่มัน มันไม่ได้หวือหวานะคะ The Fool นะคะ ที่ผ่านมาความรักนี้มันมันไม่มีสถานะใช่ไหมคะอ่ามันเป็นความรักที่ นะคะสามเศร้านะคะ เราสามคนมีคนดึงคนใหม่ๆ เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะดึงมาจากทางเพื่อนทาง คนรักนะคะ ทางสายงานก็ได้เนี่ยเขามาทำให้คุณมีปัญหาที่ผ่านมา คุณทุกข์ใจ คุณอึดอัด คุณกดดันในสถานะความรักมากมายเลยนะคะ ที่ ไม่รู้สิทำไมมันขัดแย้งมันเข้ากันไม่ได้นะคะ อาจจะมีสาเหตุมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ หรือบางคนเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกคุณอยากขอโทษใครไหมคะ มันเหมือนไพ่ Reconciliation และ Judgment เลยพวกนี้ค่ะ คุณอยากขอโทษใครไหมอยากขอโอกาสใครไหมนะคะในลึกๆของคุณแล้วที่ผ่านมาคุณแอบสืบแอบส่องใครอยู่นะคะในคนรักเก่าคนที่คุณรอคอยคนที่เขาห่างคุณไปคนที่คุณเคยอยู่กับเขาเป็นครอบเป็นครัวคนที่คุณเคยผูกพันนะคะเมื่อก่อนก็ความรักก็ดีอยู่นะมันเติมเต็มแต่เมื่อดาวบาปนพเคราะห์เข้ามาทำให้อะไรอะไรมันก็ไม่เข้าใจกันทัศนคติไม่ตรงกันทำให้พวกคุณต้องห่างเหินกันออกมาใช่ไหมคะอาอดีตที่ผ่านมานะคะ The World บางคนคุยกับคนต่างชาติคนทางไกลนะคะหมอขออนุญาตขยับอันนี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆอ่า The World คุณอาจจะคุยกับคนทางไกลคนต่างชาติต่างภาษาได้หมดนะคะแปดดาบความสัมพันธ์นี้มันเข้ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วค่ะมันรู้สึกอึดอัดใช่ไหมคะมันรู้สึกบังตาบังใจทำให้คุณไม่เห็นความดีของใครสักคนหรือความรักนี้มันอึดอัดนั่นแหละที่หมอบอกนะคะ อานะคะหนึ่งถ้วยความรักนี้นะคะที่ผ่านมามีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์คุณใช่ไหมคะหรือความรักมันเหมือนเริ่มต้นใหม่ไปมันก็ไม่สุดทางกลับมาเริ่มต้นจุดเดิมนะคะความรักนี้นะคะมันรู้สึกกดดันอึดอัดมันหาทางออกไม่ได้มันเครียดนะคะมันกลุ้มมันอึดอัดไปหมดเลยมันขัดแย้งกันอยู่ดีๆความรักก็กลายเป็นว่าไม่เข้าใจกันสิบดาบนะคะเหนื่อยมากในความสัมพันธ์นะคะในความสัมพันธ์นี้หมอว่ามีคนเก่าๆนะคะกลับมาง้อขอคืนดีคุณหรือคุณอยากไปง้อขอคืนดีกับใครสักคนนึงนะคะอยากไปขอโอกาสนะคะถ้าคุณเคยทำผิดทำพลาดหมอว่านะคะให้ขอโอกาสหรือการอยากขอโทษใครสักคนหนึ่งหมอว่าทำไปดีกว่านะคะดีกว่าเก็บไว้ในใจแล้วมันอึดอัดก็ได้นะคะขอดูที่ผ่านมานะคะ The Devil คุณอาจจะคุยกับชาวมังกรลัคนามังกรความรักนี้มันมี passion มันมีแรงดึงดูดอาจจะมีเข้าหากันด้วยทางร่างด้านร่างกายในเรื่องเซ็กหรือร่างหรือด้านนะคะการเงินการทองมีผลประโยชน์เข้ามาหาหาคุณด้วยผลประโยชน์ก็ได้นะคะชาวกันลัคนากันคุณรักคุณทุ่มเทไปเท่าไหร่ก็กลายเป็นว่าคุณโดนย้อนสอนเป็นสิบดาบเจ็บปวดเหนื่อยกดดันอึดอัดไปหมดในความรักความสัมพันธ์ที่เขาแอบแทงข้างหลังคุณนะคะหกดาบแปลว่าความสัมพันธ์นี้ไพ่ใต้สำรับยังเป็นสามดาบเลยชาวกันที่ผ่านมาของคุณนะคะหกดาบแปลว่าคุณห่างกับใครมาหรือคุณ move on กับใครมาก็ได้ที่ผ่านมานะคะหมอขออนุญาตเก็บไพ่นะคะอ่านะคะทีนี้หมอขอดูนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะคนรักของชาวกันลัคนากันนะคะไม่ว่าจะคนที่คุณดิวอยู่ไม่ว่าจะคนที่เป็นคู่รักนะคะคนรักชาวกันลัคนากันนะคะคิดยังไงรู้สึกไงกับคุณนะคะอ่านะคะตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณ Justice นะคะคุณอาจจะคุยกับชาวลัคศีตุลลัคนาตุลนะคะ Justice เป็นไพ่ของการ balance อ่านะคะเสียงเรือโอเค ไพ่ Justice นะคะอ่าเสียงเรือนะคะหมอ stop ไว้นะคะ เห็นมาได้ยินนะคะ <laughs> โอเคนะคะไพ่ Justice แล้วก็ไพ่ Temperance คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล Temperance ชาวธนูลัคนาธนูนะคะเก้าเหรียญเดี๋ยวหมอจะออกให้ หมอจะอ่านทีเดียวนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ คนรักคุณนะคะ อ่านะคะ เขาคิดยังไงกับชาวกันลัคนากันห้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วย นะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ แปดถ้วย เด็กถือถ้วย เด็กถือเหรียญนะคะ คิงถือไม้เท้า ควีนถือไม้เท้า The Tower หนึ่งไม้เท้า Strength นะคะไพ่ใต้สำรับเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ อ่านะคะ โอเคหมอจะอ่านอย่างนี้นะคะความรู้สึกของคนรักของคุณนะคะที่หมอเห็นมีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ออกมาคู่กันธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำก็มานะคะเด็กถือถ้วยเด็กถือเหรียญบางคนคุยกับคนอายุน้อยกว่าคนอายุต่างกันมีทัศนคติมีความคิดความอ่านไม่ตรงกันก็มีนะคะมีส่วนนะคะ คนรักของชาวกันก็คิดว่านะคะ Justice ถ้าในสถานะที่นะคะคุณทำดีแล้วคุณดูแลเขาดีแล้วนะคะสิ่งใดๆก็ตามเขาบอกว่านะคะ ไพ่ Justice แปลว่าไพ่แห่งความยุติธรรมที่ผ่านมาเขาอาจจะได้ไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณหรือความรักนี้มันไม่สมดุลมันไม่ balance หมอว่าเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะหมอเห็นไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะอยากย้อนกลับมานะคะเพื่อกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะเพราะคุณเขาบอกว่านะคะที่ผ่านมามันอาจจะมีการทะเลาะจบกันกระทันหันหรือไปโป๊แตกอะไรหรือความรู้สึกพังที่ทะเลาะกันในกรณีนี้เขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคู่ soulmate เขาคนที่เข้าใจเขาละค่ะคนมีอะไรที่คล้ายกันมากเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นะอันนี้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะถึงแม้ความรักที่ผ่านมามันอาจจะเหนื่อยแต่เขาก็ยังอยากมีคุณเพราะคุณก็คือคนที่เติมเต็มเขาคนหนึ่งละค่ะอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากกลับมา balance อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กลับมาปรับตัวปรับใจให้มันดีขึ้นอยากมาขอโอกาสขอโทษขออภัยนะคะ กับความรักที่ผ่านมาอันนี้ในกรณีหนึ่งนะคะหมอหมอเห็นแบบนี้นะคะส่วนกรณีหนึ่งหมอว่านะคะความรักนี้แน่นอนล่ะคุณมีอะไรที่คล้ายกันเหมือนกันในบางอย่าง นะคะ อ่าเขาคิดว่านะคะความรักนี้เขาเสียดายอาลัยอาวรณ์คุณแหละอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่อย่างที่หมอบอกนะคะแต่ถ้าไพ่พวกนี้ขึ้นมาแปลว่านะคะความรักนี้เขาไปโป๊แตกบางอย่างในความสัมพันธ์เขาอยากคุณอาจจะมีเจ้าของมีครอบครัวแล้วเป็นรักแทรกรักซ้อนเป็นรักที่โป๊แตกนะคะแล้วนิ่งๆกันไปมีอีโก้แล้วเขาพยายามแล้วในความสัมพันธ์พยายาม balance อยากได้ความจริงอยากได้ความชัดเจนแต่ว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาแทรกทางคุณหรือทางเขาก็ได้นะคะมันยากที่จะกลับมานะคะเพราะว่ามันพังไปแล้วในความรู้สึกต่างคนก็ต่างนิ่งต่างคนตัดสินใจที่จะเดินออกมานะคะหมอคิดว่าอย่างนั้นแล้วเงียบๆนิ่งๆนะคะเก้าเหรียญแปลว่ามีคนที่กลับมารักตัวเองก็ได้นะคะ พอแล้วเหนื่อยแล้วไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหนื่อยใจนะคะ เออ อะไรประมาณนั้นก็ได้นะคะ ในความคิดของเขา หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ให้นะคะ ว่าคุณกับเขามีความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดในอนาคตนะคะ อ่านะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ในครึ่งปีหลังของชาวกันลัคนากัน จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่านะคะไพ่ไนท์ถือถ้วยนะคะใบแรกนะคะหนึ่งเหรียญโอ้คุณจะไปง้อใครคะคนที่คุณรอคอยคนที่ห่างไปคนที่อยู่ทางไกล คนที่เคยหันหลังให้กันนะคะอ่าคุณจะไปง้อใครหรือมีใครจะมาง้อเรานะคะ อ่า The Temperance นะคะชาวธนูลัคนาธนู สิบเหรียญนะคะ The Sun นะคะ หนึ่งดาบ อ่า Judgment นะคะ Magician Emperor นะคะ The Fool หนึ่งไม้เท้า สามเหรียญนะคะ แปดเหรียญหกถ้วยนะคะ The Lover นะคะไพ่ใต้สำรับเป็นสิบไม้เท้านะคะ หมอหมอไม่ถือนะคะไพ่เยอะหมอชอบอ่านอย่างนี้นะคะบางคนบอก อ่าบางคนหมอดูแต่ละท่านก็มีไลฟ์สไตล์ในการอ่านต่อไพ่แต่หมอชอบอ่านอย่างนี้นะคะอ่านะคะ นะคะแน่นอนละค่ะหนึ่งประการแรกนะคะในแนวโน้มอนาคตข้างหน้านะคะหมอว่า มีคนเก่าๆของใครสักคนที่จะมาง้อคุณคุณอาจจะอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วเผลอๆนะคะ The Lover คุณมีคนใหม่เข้ามาแล้วเป็น The Sun นะคะคนที่จะมาให้ความเติมเต็มกับคุณนะชาวกัน นะคะคุณอาจจะเคยรอใครสักคนที่คุณคิดว่าคุณคิดถึงเขามากคุณเป็นสิบไม้เท้าผูกพันพันธนาการเป็น Judgment ทางจิตวิญญาณทางอะไรก็ไม่รู้ล่ะค่ะ แล้วจู่ๆคุณมีคนใหม่เข้ามานะคะถามว่าดีไหมไพ่หมอออกมาดีค่ะคนใหม่คุณอาจจะได้เริ่มต้นใหม่ๆหนึ่งเหรียญคนที่จับต้องได้คนที่อยู่ทางไกล The Emperor ชาวเมษลัคนาเมษนะคะคนที่ต่างอายุอายุน้อยก็ได้หรือมีเพศเดียวกันก็ได้นะคะหมอบอกรายคลิปว่า ไม่ว่าจะคนเพศไหนนะคะหญิงรักหญิงชายรักชายหรือเรา ความรักมันเป็นความรักที่ดีงามถ้าเราไม่ได้ทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อนถือว่าความรักนี้งดงามหมดแล้วค่ะเนาะถ้าเรารักกันด้วยความจริงใจ นะคะคุณมีคนใหม่เข้ามานะคะราศีกันย์คนที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณนะคะคนที่โปรไฟล์ดีการเงินดีการงานดีอาจจะเข้ามาหนึ่งนะคะทางเพื่อนทางโลกออนไลน์ได้หมดคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะคนที่มาจริงจังและชัดเจนนะคุณคนที่ใช่นะคะ เออนะคะดูนะคะคนที่ใช่นะคะสองไม้เท้าคุณเคยรอใครสักคนที่ห่างคุณไปทิ้งคุณไป พอคุณมีคนใหม่เข้ามานะคะแต่ คุณกลับมีคนเก่าๆนะคะ กลับมาวนเวียนนะคะ แต่ถามว่าคุณเป็นยังไงนะคะ คุณเป็น The Fool อันนี้หมอไม่ได้พูดแทนทุกคนนะคะ หมออ่านตามพลังงานไพ่หมอดีกว่านะคะ หมอว่าชาวกันนะคะ จำนวนหนึ่งเอาแล้วกันค่ะ หมอเห็น The Fool คือคุณจะปล่อยวาง คุณจะปล่อยไป วิบากกรรมอะไรที่คุณเจอ หมอว่าคุณจะเลือกคนใหม่นะคะ บางท่านนะคะ อ่านะคะ บางท่านจะเลือกคนใหม่ คุณมีโอกาสที่ก้าวไปข้างหน้านะคะ ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไปเผชิญโลกใหม่นะคะ มากกว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยรอ แต่ตอนนี้คุณคุณไปเจอสิ่งใหม่ๆ แต่บางคนอยู่ระหว่างสองไม้เท้า คือการชั่งการเลือกตัดสินใจว่าจะเอาใครกันแน่นะคะ จะเลือกใคร แต่หมอดูแล้วนะคะ แปดเหรียญแปลว่า ส่วนตัวคุณไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานการเงินคุณดีด้วยนะคะ คุณกันเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวหมอจะอ่าน การเงินให้นะคะอ่าการเงินคุณดีด้วยค่ะสามเหรียญแปดเหรียญสิบเหรียญนะคะ คุณไปเริ่มต้นงานใหม่อะไรใหม่ๆ มากกว่าแต่ความรักคุณเป็นรอง ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องโดดไปเลือกคนเก่าและคนใหม่นะคะ คุณก็คุยไปแต่ใจคุณหมอว่าใจคุณเลือกคนใหม่มากกว่าเพราะว่าสิบเหรียญเขามาให้ความเติมเต็มเขาอาจจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ถ้าไม่หน้าตาดีก็การศึกษาดีหรือการเงินดีนะคะ อายุน้อยกว่าหรืออายุมากกว่า แต่เป็นคนมีความรับผิดชอบคนที่เป็นคู่จัดเมนต์คุณที่เป็นนะคะ คู่พลังงานนะคะ ผลบุญผลกุศลอะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณเจอนะคะ อ่ามาแล้วชัดเจนและจริงจังใช่ด้วยนะคะเนี่ยนะคะ บางคนเจอจากเพื่อนที่ทำงาน บางคนเจอจากในโลกออนไลน์นะคะ หรือการเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันนะคะ เออนะคะ แต่บางคนที่คุณรอคนเก่านะคะ หมอบอกเลยว่ามีโอกาสคนเก่าจะกลับมานะคะ ในอนาคตข้างหน้า กลับมาขอโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ กลับมาขอโทษขออภัยนะคะ กลับมาจริงจังหรือชัดเจนนะคุณมาสม่ำเสมอเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าหมอคิดว่าคุณเป็น The Fool <laughs> The Fool หมายถึงว่า คุณไม่ได้คิดไม่ได้โดดไปหาใครอย่างที่หมอบอกนะคุณก็ไปเรื่อยๆเปื่อยๆคุณอาจจะไปโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองที่อยากได้อยากทำมากกว่า ถามว่าคุณก็คุยไหมคุณก็คุยแหละ แต่คุณไม่ได้ว่าจะจริงจังจะซีเรียสอะไรนะคะ ครึ่งปีหลังมากกว่าเนาะค่ะเออนะคะ ประมาณนั้นอันนี้นะคะ อืม นะคะ ทีนี้หมอขอดูนะคะ คนโสดบ้างนะคะ คนโสดล่ะค่ะแน่นอนละนะคะ หมอขอดูให้ขอสับให้คนโสดหนึ่งคุณมีโอกาสนะคะเจ็ดถ้วยหก เจ็ดถ้วย The Lover ครึ่งปีหลังเนี้ยนะคะ ชาวราศีกันลัคนาคุณกันคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก คนเข้าหาเยอะนะคะ งานก็ดีเงินก็ดีความรักก็มีเข้ามาจะได้เจอคนต่างชาติคนแดนไกลคนต่างอายุนะคนที่เป็น judgment นะคนที่คุณเจอแล้วอุ้ยทำไมรู้สึกคุ้นเคยมาจากอดีตชาติ หรือคนเก่าๆนะคะ Reconciliation นี่เป็นไปได้ทั้งคนเก่าที่คุณรอคอย หรือเป็นเพื่อนของเพื่อน หรือคนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาสมัยประถมมัธยมก็ได้ หรือสมัยเพื่อนที่ทำงานนะคะ มาปิ๊งปังกันถ้าไม่มีสองจำพวกนี้ คุณอาจจะได้เจอคนเก่านะคะ เพราะว่าไพ่มัน match กัน Judgment กับ Reconciliation นี่คล้ายๆกันนะ คนจากอดีตชาติอาจจะย้อนกลับมานะคะ เป็นคู่ของคุณก็ได้หมอขอสับไพ่ให้คนโสด ถ้าความสัมพันธ์ถ้าความรักความสัมพันธ์ใดที่ไม่ชัดเจนนะคะ ถือว่าคุณโสดก็ได้นะคะเออขอสับไพ่ให้บ้างนะคะ คนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่า Wheel of Fortune นะคะไพ่แห่งกรรมจากไพ่แห่งกงล้อโชคชะตาแห่งพรหมลิขิตจะนำพานะคะเจ็ดเหรียญ อ่าเจ็ดเหรียญนะคะ คนที่คุณอาจจะเคยรอคอยกับใครก็ได้นะคะ ให้ได้ย้อนกลับมานะคะสี่ไม้เท้า มีโอกาสพัฒนาได้ด้วยนะคะ ครึ่งปีหลังนะคะ The Chariot ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คนต่างชาติคนแดนไกลนะคะ คนที่เคยห่างคุณไปได้หมดเลยนะคะ เนี่ยเดินทางมาพร้อมกับดอกทานตะวัน แปลว่าย้อนกลับมานะคะ เออนะคะ ทำไมไพ่ขึ้นมาแต่สิ่งเก่าๆ คนเก่าๆมีโอกาสได้ย้อนกลับมาหาคุณนะคะ คนที่คุณเคย move on กันไปนะคะ คนที่เคยห่างกันไป คนที่คุณเคยพักเบรกพักใจกันก็ได้นะคะ อ่านะคะ Knight ถือเหรียญนะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกร แปดไม้เท้า คือการสื่อสารนะคะ สิบเหรียญ หนึ่งถ้วยนะคะ หกไม้เท้า สี่ดาบ สิบดาบ อันนี้สำหรับคนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คิงถือไม้เท้า โอเค คืออย่างนี้นะคะ คนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะเคยเจ็บมา เคยเสียใจมา หมอว่าคนเก่าคุณจะย้อนกลับมาก็จริง แต่ว่าทำไมคุณเป็นไพ่ที่กลัวๆล่ะคะ คุณรู้สึกนิ่ง คุณรู้สึกเฉยมากกว่า คุณรู้สึกไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน คุณคุยก็ได้นะคะ ใหม่เก่าคุณก็คุย แต่คุณไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้จริงจัง คุณไปเหมือน เหมือนตัวเองมีอิสระในการตัดสินใจในการเลือก ในการที่จะคุย คุณก็คุยคนใหม่กับคนเก่าคุยหมด แต่ คุณไม่ได้โดดไปค่ะ คุณนิ่งๆเงียบๆ คุณปิด ปิดใจก็ได้นะคะ อาชาวราศีกันนะคะ คุณอาจจะเจ็บมาเยอะนะคะ ทุกข์มาเยอะนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าอาสบายสบายดีกว่า ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน พักเบรกพักใจ ใครมาก็คุยนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องโดดไปจริงจังนะคะ แต่หมอว่าจะมีทั้งคนใหม่คนที่พรหมลิขิตนะคะ คนเก่าก็ย้อนกลับมา ทีนี้มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเลือกยังไง เอายังไง แต่หมอว่าในอนาคตคุณจะเลือกได้นะคะ คุณจะเลือกคนที่จริงจัง คนที่ใจคุณต้องการ คนที่เป็นนะคะ หนึ่งถ้วยความรักที่จริงใจนะคะ คุณจะใช้เซนส์สัญชาตญาณของคุณหรือพรหมลิขิตไปไหว้พระสวดมนต์ ถ้าคนที่ใช่นะคะ ก็ขอให้ได้จริงจังและมั่นคงต่อกันนะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ถ้าใครที่จะมาง้อชาวกันแน่นอนละค่ะ Judgment พวกนี้นะคะ สิบเหรียญหนึ่งไม้เท้านะคะ สิบดาบเขาเจ็บมาเยอะ คุณเคยเห็นไหม บางคนง้อครั้งสองครั้งสามครั้งถอดใจแล้ว แล้วที่ผ่านมาล่ะคะ คุณทำเขาเจ็บมาเยอะ พฤติกรรมอะไรที่คุณทำนะคะ ถามว่าง้อสำเร็จไหม มันขึ้นอยู่กับผลวิบากกรรม เป็นขึ้นอยู่กับผลการกระทำที่ผ่านมา คุณถ้าคุณทำอะไรมากกว่าข้อดีนะคะ ข้อดีคุณทำมาเยอะ แต่ข้อเสียมีเล็กๆน้อยๆ ทุกคนไม่ perfect ใช่ไหมคะ อ่านะคะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ การง้อการจัดนะคะไพ่ The Chariot แปลว่าความพยายามนะคะ ต้องพยายามมัดใจดึงใจเขาให้ได้นะคะ ต้องพยายามสุดๆที่จะเอาเขาคืนกลับมานะคะ ไม่ใช่ง้อสองสามครั้งสี่ห้าครั้งแล้วเออทำไมไม่ได้นะคะ ต้องดูด้วยว่าที่ผ่านมาเราทำกับเขามามากมายแค่ไหน จนเขาต้องเจ็บตรงเขาต้องเยียวยาหัวใจตัวเองแล้วถูกไหมคะ อ่านะคะ โอเคหมอขออนุญาตเก็บไพ่ทีนี้หมอขอดูงานและเงินให้ชาวกันลัคนากันย์ครึ่งปีหลังบ้างนะคะ แต่เงินดีมากเลยนะคะเนี่ยคุณจะได้เงินก้อนอะไรสักอย่างนะคะ อาจจะขายอสังหาขายที่ดินหรืออะไรก็ได้นะคะ ขอดูคุณอาจจะมีงานมากกว่าสองอย่างขึ้นไปบางคนทั้งเรียนทั้งทำงานชาวกันลัคนากันย์เป็นธาตุดินค่ะมีเป้าหมายมี plan วาง plan ไว้นะคะ บางคนเหนื่อยอึดอัดกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานที่จับจ้องจับผิดที่ผ่านมาค่ะ เจอลูกน้องบริวารที่ดื้อนะคะ อะไรประมาณนี้แต่ถามว่าคุณเอาอยู่ไหมหมอว่าเอาอยู่นะคะ ขอดูการเงินการงานครึ่งปีหลังชาวกันย์ลัคนากันย์ The World คุณอาจจะคุยกับอ่ะคุณอาจจะทำงานนะคะ อยู่ต่างประเทศต่างชาติ หรือกับประเทศไทยเราเนี่ยแหละค่ะ อาจจะอยู่ทำงานกับคนต่างชาติก็ได้นะคะ หรือแดนไกลนะคะ คุณมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ชาวกันย์ อ่านะคะ โอกาสดวงชะตา Wheel of Fortune ได้เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นถ้าอะไร ที่คุณลากเลือด <laughs> ลากเลือดมาแย่ๆมาแน่นอนแล้วค่ะ ในอนาคตข้างหน้าคุณจะเป็นโอกาสดี มีโอกาสได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้อยู่ๆ มีคนหยิบยื่นโอกาสการเงินการทองเล่นหุ้นเล่นอะไร มีโอกาสได้หมดกำไรเก็งกำไรเล็กๆน้อยๆขึ้นไป สองไม้เท้าแปลว่านะคะ การงานอาจจะมีคู่หุ้นส่วน คู่สัญญาที่คุณทำด้วยกันนะคะ มีโอกาสเจริญงอกงาม แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางคนทำงานมากกว่าสองอย่างนะคะ สามเหรียญละ งานออนไลน์งานค้าขายนะคะ ธุรกิจนะคะ เล่นหุ้นเล่นอะไรถือว่าเป็นโอกาสดีชาวกันย์มีหัวการค้าอยู่แล้วล่ะค่ะ เออนะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ การเงินคุณนะคะ เจ็ดเหรียญบางคนรอที่จะทำธุรกิจรอที่จะทำอะไรนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่ๆครึ่งปีหลังสองถ้วยนะคะ มีคู่หุ้นส่วนบางคนทำธุรกิจกับคนรักก็ได้นะคะ เออนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ถ้างานแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มันเป็นช่วงโอกาสดีนะคะ The Chariot นะคะ แน่นอนล่ะ อะไรมาคุณไม่ได้ฟลุกๆแน่นอนไม่ได้ไม่ได้มากับดวงที่ผ่านมาคุณนะคะทำงานนะคะ มีประสบการณ์เรียนรู้อะไรมาเยอะนะคะ เหนื่อยนะคะ แต่ถามว่าเหนื่อยแล้วเอาอยู่ไหมลดศึกแน่นอนละค่ะขุนศึกที่ไปออกรบต้องได้รับชัยชนะมาคุณเห็นขุนศึกที่ย่องย่องอยู่ในป่าไหมคะไม่มีละขุนศึกนะคะ เขาต้องรบเก่งนะคะ ถึงจะได้เป็นขุนศึกนะคะ เขาร่ำเรียนนะคะ ฝึกฝนตนเองมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เป็น อ่าทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาทั้งประสบการณ์ที่คุณผ่านมาผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะ คุณจะได้เรียนรู้แถม ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะ ทั้งนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามนะคะ ชักนำให้คุณได้ทำนะคะ งานที่ดีการเงินที่ดีได้เริ่มต้นโอกาสใหม่นะคะ ทั้งทั้งที่คุณมีประสบการณ์ผ่านมาด้วยนะคะ มันเป็นโอกาสดีของคุณนะคะ อ่านะคะ บางคนซุ่มทำธุรกิจใหม่นะคะ การลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ มันมีโอกาสอยู่นะนะคะ อ่านะคะไหนถือไม้เท้าอาจจะวิ่งเต้นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ขยับขยายมากขึ้นนะคะ ถามว่าเป็นยังไงนะคะทำเพื่อครอบครัวมีความสุขได้ความเติมเต็มนะคะหนึ่งเหรียญกับสิบถ้วยนะคะ อะไรนะคะ คุณอาจจะ นั่นแหละค่ะ ความสุขของครอบครัวคุณชาวกันเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะทำอะไรเพื่อครอบครัวเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้พรนั้นประสบความสำเร็จ มันจะดีขึ้นช่วงครึ่งปีหลัง มันจะเหนื่อยน้อยหน่อยนะคะ อะไรที่ลากเลือดมามันจะเหนื่อยน้อยเนาะนะคะ อ่าขออีกหนึ่งใบนะคะ มันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่จริงๆด้วยนะคะของคุณนะคะ อ่านะคะ อาหารการกินนะคะ เสื้อผ้าอาภรณ์ได้หมดทำกับครอบครัวนะคะ บางคนร่วมทุนกับครอบครัว บางคนร่วมหุ้นลงทุนกับคนรักนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ หรือ ขนส่งนะคะ อ่านะคะ พวกนี้จะโดดเด่นมากเลยนะคะ หุ้นก็ได้นะคะ เก็งกำไรเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างมากพ่อหมอเห็นไพ่สามเหรียญหนึ่งเหรียญคือกำไรเล็กๆน้อยๆแต่สม่ำเสมอถูกไหมคะ อืม มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนหรือได้เงินโบนัสพิเศษนะคะ หมอขอ ขออ่าเก็บไพ่นะคะ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำให้ชาวกันลัคนากัน ในครึ่งปีหลังนะคะ ในด้านความรัก สิบถ้วยนะคะ แน่นอนละนะคะความรักของคุณเป็นสิบถ้วย ความเติมเต็มอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องที่ได้รวมตัวกัน หรือความรักนี้นะคะ มันจะมีความอบอุ่นขึ้น มีความสุขใจขึ้นนะคะ ได้รับความเติมเต็มขึ้นนะคะ ความรักมันพัฒนานะคะ ถึงมันพัฒนาได้นะคะ ความรักนี้ อืมนะคะ ควีนถือเหรียญนะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงคะ อ่าเก้าเหรียญนะคะ โอเค ไพ่บอกว่านะคะ ความรักของเรานะคะ คือการนะคะ รักตัวเองก่อนนะคะ คนที่รักตัวเองไม่ได้แปลว่าเห็นแก่ตัวนะคะ การรักตัวเองถ้าเราทุ่มเทให้ใครมากมายแล้วเขาไม่เห็นคุณเห็นค่า เราก็ต้องกลับมารักตัวเองไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องมันคุณจะรวยนะคะ ทางธุรกิจส่วนตัวจะดีด้วยเป็นเก้าเหรียญนะคะ คุณมีโอกาสมั่นคงทำเพื่อครอบครัวมีความสุข ถามว่าเป็นยังไงคุณจะได้เจอคนที่ใช่แน่นอนค่ะ คนที่เริ่มต้นได้คนที่เรียนรู้กันไปนะคะ ถึงโอกาสมั่นคงนะคะ ถึงโอกาสได้เป็นครอบเป็นครัวได้อยู่รวมกันเป็นครอบครัวได้ด้วยนะคะ Reconciliation แปลว่าสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ หรือคู่จากอดีตชาติจะย้อนกลับมา ถ้าคุณอยากขอโทษขอโอกาสใครผู้ใดก็ทำไปนะคะ การ การที่นะคะขอโทษผู้อื่นไม่ได้เป็นว่าที่เราต้องอ่อนแอเสมอไปถ้าเราทำผิดทำพลาดนะคะ มันอาจจะเป็นการดี มันอาจจะปลดเปลื้องอะไรที่อยู่ในใจเราออกมาก็ได้นะคะ ชาวกัน หรือคนเก่าๆอาจจะอยากขอโทษขอโอกาสคุณก็ได้ แต่ที่สุดนั้นก็แล้วแต่คุณนะคะ ชาวกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชาวราศีกันลัคนากันในครึ่งปีหลังขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆ ขอให้การงานการคุณคุณราบรื่นได้พบเจอความรักที่ดี คนที่ไม่เข้าใจกันก็กลับมาคืนดีกัน ดูดวงส่วนตัวนะคะ มี ไอ ดี ไลน์ ที่หมอทิ้งไว้นะคะ ค่าครูอยู่ใต้ลิงก์นะคะ ชอบช่วยกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินนะคะ หมอจะได้อัปเดตความรักแล้วก็ความรักธาตุต่างๆ ให้คุณฟังอยู่บ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ